ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมนะครับ อาจารย์ Narongsuk Boonsri นะครับ วันนี้ก็จะมา สอนเพิ่มเติมในเนื้อหาของการหาลิมิตของฟังก์ชัน โดย ในวันนี้นะครับ เราจะใช้ กฎโลปิตาลนะครับ ในการหาลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบ0ส่วน0นะ0ส่วน0นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่อาจารย์สอนไปรูปแบบที่เป็น0ส่วน0เนี่ย เราก็ใช้เทคนิคเรื่องการแยกตัวประกอบบ้าง การแทนค่าธรรมดาบ้างก็มี แล้วก็การคูณด้วยคอนจูเกตจัดรูป แล้วก็ ค่อยแทนค่าออกมาก็จะได้คำตอบ ทีนี้มันก็มีบางฟังก์ชันที่เราไม่สามารถที่จะใช้วิธีนั้นได้ ก็คือไม่สามารถแยกตัวประกอบได้คูณด้วยคอนจูเกตอะไรก็ไม่ได้ แสดงว่าเทคนิคเหล่านั้นมันใช้ไม่ได้กับบางฟังก์ชัน ดังนั้นวันนี้ จะมาพาใช้กฎโลปิตาล นะครับ ในการหาลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบไม่กำหนด0ส่วน0นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ฟังก์ชันเหล่านี้ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 อันนี้ เรา ไม่สามารถที่จะแยกตัวประกอบของฟังก์ชันได้ เราจะใช้กฎโลปิตาลนะครับ เรามาดูทฤษฎีบทของโลปิตาล เราจะใช้ทฤษฎีบทนี้มา หาลิมิตของฟังก์ชันได้ยังไง เรามาดูนะครับทฤษฎีบทนี้ว่ายังไงบ้าง เอาเนื้อหาที่เราจะไปใช้เลยเนาะ เขาบอกว่า ถ้าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้ a มันเป็น0แล้วก็ลิมิตของ gx x เข้าใกล้ a เป็น0เท่ากัน แล้วก็ลิมิตของ f prime x ส่วน g prime x เนี่ยหาค่าได้ พูดง่ายๆก็คือลิมิตของอนุพันธ์อันดับ1ของ f(x) ส่วนด้วยอนุพันธ์อันดับ1ของ gx เนี่ยหาค่าได้ เราจะได้ว่าลิมิตของ f(x) ส่วน gx ที่มันเคยเป็น0ส่วน0ตอนนั้น หาได้จากการ มันจะเท่ากับ การดิฟเสร็จแล้วค่อยเอามาแทนค่าลิมิตเข้าไปนะครับ ซึ่งการดิฟ ก่อนที่เราจะหาลิมิตในที่นี้ก็คือ ฟังก์ชันเราเป็นเศษส่วน เราจะไม่ได้ดิฟผลหาร แต่เราจะดิฟ ฟังก์ชันที่อยู่ข้างบนกับฟังก์ชันที่อยู่ข้างล่าง ดิฟแยกกัน แล้วค่อยแทนค่าลิมิตเข้าไป ไม่ต้องไปใช้สูตรดิฟผลหารนะครับ ข้อนี้ เรามาดูตัวอย่างจาก3ข้อ ที่ อาจารย์ได้กล่าวถึงตอนแรก นะครับเรามาดู ข้อที่1เขาให้หาอะไร เขาให้หาลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้0ของ sin x ส่วนด้วย x ส่วนด้วย x ข้อนี้สังเกตว่าถ้าเราแทนค่าเข้าไปมันจะเป็นเท่าไหร่ แทนค่า x เป็น0เข้าไปจะเป็น sin 0ส่วนด้วย 0 ซึ่ง sin 0ของเราเป็นเท่าไหร่นะ sin 0 sin 0ได้ 0 แล้วก็หารด้วย 0 เป็น0ส่วน0อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอยู่ในรูปแบบยังไม่กำหนดอยู่ในรูปแบบยังไม่กำหนด ทีนี้เราจะใช้ทฤษฎีบทของโลปิตาลได้ยังไงเราจะใช้ทฤษฎีบทของโลปิตาลได้ยังไง โลปิตาลบอกว่า diff fx diff gx แล้วค่อยมาหาลิมิต ดังนั้นข้อนี้ถ้าจะเขียนโดยละเอียดเนาะเราก็ต้องมองอะไรเป็น fx เราก็ต้องให้ fx เท่ากับ sin x แล้วก็ gx ของเราเท่ากับ x จะเห็นว่าลิมิตของ fx กับลิมิตของ gx ของเรามันเป็น 0 ดังนั้นพอเราให้ fx กับ gx มาเราก็ตามกฎของโลปิตาลเราต้องเอาไปทำอะไร เราต้องเอาไป diff ดังนั้นเราก็หาอนุพันธ์ออกมาเราได้ f prime x เป็นเท่าไหร่ f prime x ของเรา diff sin x ได้เป็น cos x แล้วก็ gx ของเราเป็น x ดังนั้น g prime x ของเราก็จะเท่ากับ 1 g prime x ของเราก็จะเท่ากับ 1 ดังนั้นกฎของโลปิตาลบอกว่ายังไงกฎของโลปิตาลบอกว่าลิมิตของ fx ส่วน gx อันแรกก็คือลิมิตของเอาตัวที่ diff แล้วลิมิตของตัวที่ diff แล้ว ดังนั้นเราก็มาเขียนต่อไป ก็จะได้เป็นว่าลิมิตของ sin x ส่วนด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้0มันเท่ากับลิมิตของ อันแรกเป็น f(x) ใช่ไหม ส่วนด้วย gx อันนี้เขียนอ้างอิงตาม ทฤษฎีเนาะเมื่อ x เข้าใกล้ 0 ก็จะเท่ากับลิมิต ของ f prime x ส่วนด้วย g prime x เมื่อ x เข้าใกล้0f prime x เป็นอะไร g prime x เป็นอะไร เราก็แทนค่าเข้าไปสิ ก็จะเท่ากับลิมิต ของ cos x เพราะ f prime x คือ cos x ส่วนด้วยลิมิตของ gx เป็น 1 เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทีนี้เราก็แทนค่าเข้าไป ก็จะเป็น cos 0 ส่วนด้วย 1 ซึ่ง cos 0 มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้คำตอบของมันก็คือลิมิตเป็น 1 นั่นเอง สังเกตง่ายๆ ทำก็ง่ายๆ ดิฟบนดิฟล่าง ไม่ต้องไปใช้สูตรดิฟผลหารล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสองอันนั้นไม่ใช่ ไม่ต้องใช้สูตรนั้น ดิฟบนดิฟล่างแล้วก็หาลิมิตได้เลย ผ่านไปข้อแรก ข้อแรกผ่านไปเนาะ ทีนี้ข้อที่ 2 เราจะหาลิมิตของก้อนนี้ เราสามารถเขียนโดยที่ไม่ต้องใช้วิธี ไม่ต้องมาเขียนยาวเป็นแบบนี้ก็ได้ เราสามารถเขียนเป็น พวกเหล่านี้ได้เลย สังเกต ข้อ 2 เนาะ ข้อ 2 ข้อ 2 ลิมิตของ cos x ส่วนด้วยพายลบ 2x ข้อ 2 ลิมิต ของ cos x ส่วนด้วย พายลบ 2x เมื่อ x เข้าใกล้ พายส่วน 2 x เข้าใกล้พายส่วน 2 ถ้าเราลองแทนค่าเข้าไปใช่ไหม เรามาดูนะ ถ้าเราลองแทนค่าเข้าไป มันคือ cos พายส่วน 2 ส่วนด้วย 2 ลบกับ 2 คูณ พายส่วน 2 cos พายส่วน 2 เป็นเท่าไหร่พายส่วน 2 คือมุม เท่าไหร่ พายส่วน 2 มุม 90 องศา ดังนั้น cos พายส่วน 2 เป็น 0 ข้างล่าง 2 อันนี้ ตัดกันโทษที ตรงนี้เป็น ตรงนี้ต้องเป็น พายเนาะ ก็เหลือเป็นพายลบพายก็จะเป็น 0 เช่นกัน อันนี้ก็อยู่ในรูปแบบ ยังไม่กำหนด เช่นกัน ทีนี้เรามาดูวิธีเขียน พออยู่ในรูปแบบไม่กำหนด0ส่วน0ของเรา เราก็ใช้กฎโลปิตาล จากกฎ ของ โลปิตาล จะได้ว่า เราก็เขียนมาเลยเป็นลิมิต ของ cos x ส่วนด้วย พายลบ 2x เมื่อ x เข้าใกล้ พายส่วน2เนี่ย เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้พายส่วน2โลปิตาลบอกว่า f prime x ส่วนด้วย g prime x เราก็มองก้อนนี้เป็น f แล้วก็ก้อนข้างล่างมองเป็น g f prime คืออะไรก็คือการหาอนุพันธ์นั่นเอง g prime ก็คือการหาอนุพันธ์นั่นเอง ดังนั้น เราก็เขียนเศษส่วนไว้ก็คือ f prime ก็คือ d by dx ของ cos x ข้างล่างก็คือ d by dx ของ พายลบ 2x diff ออกมาเป็นเท่าไหร่ ลิมิตยังเขียนไว้เหมือนเดิมนะ เพราะว่ายังไม่ได้แทนค่าเข้าไป ลิมิต x เข้าใกล้ พายส่วน2ข้างบน diff cos x ได้เป็นลบ sin x ใช่ไหม ส่วนข้างล่าง diff พายลบ 2x เป็นเท่าไหร่ diff พายพายเป็นค่าคงที่ diff ออกมาได้ 0 diff ลบ 2x เทียบกับ x ได้ 2 ทีนี้เราก็แทนค่าเข้าไป 0ไม่เขียนก็ได้นะ แทนค่าเข้าไปก็เป็นลบไซน์ พายส่วน 2 ส่วนด้วย ลบ 2ลบไซน์พายส่วน2ไซน์พายส่วน2เป็นเท่าไหร่ ไซน์พายส่วน2เป็น 1 ส่วนด้วย ลบ2หรือว่าเท่ากับ1ส่วน2นั่นเอง อันนี้ก็คือ ลิมิตที่เราต้องการหานั่นเอง สังเกตว่ามันไม่ได้ยากเลย ถ้ามันเป็น0ส่วน0เราก็สามารถ diff บน diff ล่างแล้วก็ แทนค่าลิมิตเข้าไปก็จะได้คำตอบออกมา ทีนี้เรามาดูข้อสุดท้าย e เขาให้หาลิมิต ของก้อนนี้ก็คือลิมิตของ e กำลัง x ลบ e กำลัง e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ลบ2ส่วนด้วย1ลบ cos 2x เมื่อ x เข้าใกล้0เรามาดู โจทย์บอกว่าให้หาลิมิต ข้อ 3 ให้หาลิมิตของ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ลบ 2 ส่วนด้วย 1 ลบ cos 2x เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ก็จะเป็นเช่นเดิมก็คือ เราก็ลองแทนค่าไป ถ้าใครแทนในใจเสร็จแล้วเป็น0ส่วน0ก็ไม่ต้องเขียนขั้นตอนนี้ก็ได้เนาะ สมมุติเราแทนค่าเข้าไปก็เป็น e กำลัง0บวก e กำลังลบ x ก็คือ 0 เช่นกัน ลบกับ 2 ส่วนด้วย 1 ลบ cos 2x 2คูณ0ได้ 0 ก็จะเป็นเท่าไหร่ e กำลัง0ได้ 1 บวก e กำลัง0ก็ได้ 1 ลบ 2 ส่วนด้วย 1 ลบ cos 0 cos 0เป็น 1 ออกมาเป็นก็เป็น0ส่วน0เช่นกันนะ0ส่วน0เช่นกัน อันนี้ก็เป็นอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดที่เรียกว่า0ส่วน0ดังนั้นเรามาลองใช้กฎโลปิตาล ก็คือ diff บน diff ล่างใช่ไหม ก็จาก กฎ ของ โลปิตาล จะได้ว่า ลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้0ของ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ลบ 2ส่วนด้วย 1 ลบ cos 2x เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ 2 ทีนี้เรา diff บน diff ล่าง diff ข้างบนก็คือ d by dx ของ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ลบ 2ส่วนด้วยข้างล่างก็คือ d by dx ของ 1 ลบ cos 2x นั่นเอง ทีนี้เรา diff ออกมา diff ออกมาเป็นเท่าไหร่ลิมิตยังเขียนเหมือนเดิม โทษทีลิมิต x เข้าใกล้0นะครับ x เข้าใกล้0ลิมิต x เข้าใกล้0 diff ออกมา diff e กำลัง x ได้อะไร diff e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x บวกกับ diff e กำลังลบ x ได้อะไร ก็ได้ e กำลังลบ x ได้ e กำลังลบ x แล้วก็ diff ลบ x ได้ลบ1ดังนั้นจะมันก็จะเป็นลบ e กำลังลบ x ดังนั้นจากบวกก็จะกลายเป็นลบ e กำลังลบ x ส่วนด้วย diff ข้างล่าง diff 1ได้อะไร diff 1ได้0ลบกับ diff cos 2x ได้อะไร diff cos ได้ลบ sin ใช่ไหม ลบเจอลบเป็นบวก diff cos ได้ลบ sin ก็เป็นลบ sin 2x แล้วก็ diff 2x ก็ได้2ดังนั้นข้างล่างก็เป็นลบบวก2 sin 2x ใช่หรือไม่ใช่ ทีนี้เราก็แทนค่าเข้าไป ลองดูนะครับ ลองแทนค่าดู แทนค่า x เป็น0เข้าไปก็เป็น e กำลัง0ลบด้วย e กำลัง0เพราะว่าลบ0กับ0อันเดียวกัน ส่วนด้วย0ไม่เอาแล้วนะ ทีนี้2 sin 2x ก็เป็น2 sin 0ซึ่ง sin 0ก็เป็น0อีก e กำลัง0ลบ e กำลัง0ก็เป็น0ดังนั้นก็เป็น0ส่วน0ก็ยังอยู่ในรูปแบบอะไร ก็ยังเรียกว่า อยู่ใน รูปแบบ ยังไม่ กำหนด สุดพอดีเนาะอยู่ในรูปแบบยังไม่กำหนด แล้วถ้ามันได้0ส่วน0แบบนี้อีก แล้วกฎโลปิตาลใช้ได้ยังไง ก็สังเกตว่ามันเป็น0ส่วน0อยู่ในรูปแบบไม่กำหนดอีกรอบดังนั้นเราก็ diff อีกรอบสิ diff บน diff ล่างอีกรอบ ก็เลยจะเท่ากับลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้0 diff บนก็คือ d by dx ของ e กำลัง x ลบ e กำลัง ลบ x ข้างล่างก็คือ d by dx ของ2 sin 2x diff ออกมา เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้0 diff ออกมา ข้างบน diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x ลบกับ diff e กำลังลบ x ได้ลบ e กำลังลบ x ลบเจอลบเป็นบวกก็เป็นบวก e กำลัง ลบ x นั่นเอง ข้างล่าง diff 2 sin 2x ได้อะไร 2 มีอยู่แล้ว diff sin 2x ได้2 cos 2x ก็คูณกันเป็น 4 cos 2x ใช่ไหม ก็เป็น4 cos 2x ทีนี้แทนค่าเข้าไป ก็เป็น e กำลัง0บวก e กำลังลบ0ก็คือ 0 ส่วนด้วย4 cos 2คูณ0เป็น cos 0 ซึ่ง cos 0เป็นเท่าไหร่ cos 0เป็น 1 e กำลัง0ก็ได้ 1 ก็จะเป็น 1บวก1ส่วน4คูณ1ก็จะเท่ากับ2ส่วน4หรือเท่ากับ1ส่วน2นั่นเอง นี่ก็คือคำตอบของเราก็คือ1ส่วน2ดังนั้นจะเห็นว่ากฎโลปิตาลก็คือเวลาเราเห็น เวลาเราหาลิมิตที่เป็น0ส่วน0เราสามารถหาโดยการ diff ตัวข้างบน แล้วก็ diff ตัวข้างล่างแยกกัน แล้วค่อยแทนค่าหาลิมิตออกมา ถ้าลิมิตที่หาได้มันยังเป็น0ส่วน0อยู่ เราก็ diff ต่อไปเหมือนเดิม แล้วก็แทนค่าออกมานะครับ ก็จะได้คำตอบของลิมิตที่เราต้องการหานะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ